การระวังไม่ทำสิ่งผิดง่ายกว่าแก้ไขสิ่งผิดภายหลัง คุณแม่สอนลูกชายซึ่งเป็นคนขี้โกรธ บอกว่าทุกๆวันเมื่อลูกมีเรื่องโกรธให้ มานำตะปูที่บ้านไปตอกที่กำแพงรั้วตามเรื่องที่โกรธ วันแรกลูกชายกลับมาก็นำ ตะปูกำใหญ่ไปตอกที่กำแพง ใช้กำลังในการตอกอยู่พักหนึ่งก็กลับมา วันรุ่งขึ้นก็ทำอีกทำอย่างต่อเนื่องกันหลายวันเพราะมีเรื่องที่ทำให้ตัวเองโกรธ หลายๆเรื่องทั้งวัน ต่อมาก็มาบอกคุณแม่ว่าบัดนี้เรื่องที่โกรธน้อยลงน้อยลงวันนี้ แทบไม่มีเรื่องที่โกรธเลย แม่ก็ยิ้มเออลูกเราดีแล้ว แต่แม่มีโจทย์ใหม่ทุกๆวันลูกต้องมีหน้าที่ไปถอนตะปูที่ตอกที่กำแพงรั้ว เด็กก็ถอนตะปูทุกวันทุกวันทุกวัน แต่ตอนตอกนี่ง่ายตอนถอนนี่ยากกว่าเขารู้เลยว่าการถอนตะปูแต่ละตัวนี่ใช้ กำลังมากกว่าการตอกมาก เมื่อถอนตะปูจนเสร็จ วันหนึ่งแม่ก็พาลูกชายเดินมาที่กำแพงรั้ว แล้วก็ชี้สิ่งที่เกิดขึ้นที่กำแพง บอกว่าวันนี้ลูกถอนตะปูหมดแล้วแต่ตะปูที่เคยตอกไว้ก็สร้างแผลไว้ที่กำแพง ความหมายคือเมื่อเราโกรธนี่พฤติกรรมการกระทำของเราบางอย่างก็ทำให้เกิดบาดแผลให้กับคนอื่น แม้ต่อมาเราจะขอโทษแต่การขอโทษนั่นเองก็ไม่สามารถแก้ไขได้ทุกเรื่อง แผลจากความโกรธที่เราเคยกระทำไว้ก็ยังมีริ้วรอยอยู่ในใจของคนบางคนอยู่ การขอโทษนั้นเป็นสิ่งดีแต่ก็ไม่ได้ลบเลือนทุกอย่างที่เกิดมีได้ ดังนั้นก็ต้องระวัง เพราะบางครั้งที่เราโกรธเราโมโหนี่เราทำสิ่งที่มันไม่น่าทำแม้ต่อมาเราสำนึกตัวแก้ไขมันมันก็แก้ได้เพียงบางส่วน ดังนั้นการระมัดระวังไม่ทำสิ่งที่เป็นโทษ ขณะที่มีอารมณ์รุนแรงดีกว่าต้องมาแก้ไข ในเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วภายหลังมากมายนัก